หลายคนอาจสงสัยว่าป้ายขาวสามารถตรวจสอบสถานะการจดทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้นะครับ คุณสามารถตรวจสอบสถานะการจดทะเบียนรถยนต์ได้โดยการติดต่อที่สำนักงานขนส่ง หรือโทรสายด่วน 1584 ได้เลยครับ เนื่องจากจะไม่สามารถเช็คข้อมูลทะเบียนรถทางออนไลน์ได้ และการตรวจสอบนี้นะครับจะจำกัดเฉพาะผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับรถคันนั้นๆเท่านั้นนะครับ เช่นเจ้าของรถหรือใช้ประกอบคดีความครับ ขั้นตอนการตรวจสอบนะครับ 1 เลยนะครับ ไปที่สำนักงานขนส่งโดยตรงนะครับ หรือติดต่อสายด่วน 1584 เพื่อสอบถามข้อมูลทะเบียนรถครับ 2นะครับเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ เช่น เอกสารแสดงความเป็นเจ้าของรถ หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการธุรกรรมรถยนต์ เพื่อใช้ยื่นประกอบการตรวจสอบครับ 3นะครับแจ้งความประสงค์นะครับ เพื่อขอตรวจสอบสถานะการจดทะเบียนรถยนต์ครับ เช่นการตรวจสอบการอายัด การโอน หรือประวัติอื่นๆนะครับ และข้อควรทราบเลยนะครับ การตรวจสอบทะเบียนรถในเชิงลึกนะครับ จะไม่สามารถทำผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับ และการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของรถนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรถ หรือมีวัตถุประสงค์ที่ชอบธรรมนะครับ เช่นการประกอบคดีความนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเซฟคลิป และกดติดตามช่องเซลล์ไปร์ท วองฮอนด้าแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ